สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน ทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะคะ วันนี้ นำโชคชาแนลจะพามาทำบุญ ที่วัด บางพลีใหญ่กลางหรือวัดพระนอนค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2565 ก็ มาทำบุญกันนะคะ ก็จะพาเดินชมบรรยากาศ ภายในวัด บรรยากาศ ร่มรื่น บรรยากาศดีมากค่ะ นี่จะเป็นศาลากลางน้ำค่ะ แล้วก็จะมีป่า ซ้ายมือก็จะมี ให้อาหารปลาก็คือถุงละ10 บาท อันนี้โซนด้านในนี่ไม่ได้เข้าไปนะคะ เพราะว่า มีน้องดุกดิกมาด้วยน้องหมา ก็เลยไม่ได้พาเข้าไปชมพระนอนพระใหญ่อยู่ข้างใน ก็ชมบรรยากาศรอบนอกนะคะ มีองค์พญานาค วัดนี้ก็คือ มียกช้าง ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ ก็ วัด บางพลีใหญ่กลางอยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยู่แถวนี้ก็สามารถเดินทางมาทำบุญได้ค่ะ ส่วนตัวแล้วก็คือจะเดินใกล้ที่ทำงานจะเดินทางมาทำบุญที่นี่บ่อย ก็ มาทำสังฆทานกันค่ะ วันหยุด ทำสังฆทานเสร็จแล้วเราก็ไปดูตัวเลขท้ายคลิปกันนะคะ มีตัวเลขมาฝากค่ะ เป็นแนวทางฮานอยวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ทางช่องไม่ได้สนับสนุน ให้เล่นการพนันค่ะ เสนอเป็นแนวทาง ถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะ ไม่ว่ากัน ไปชมตัวเลขกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตัวเลขกันเลยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตจุดธูปทิ้งไว้ เดี๋ยวจะพาน้องหมาเข้าห้องน้ำนิดนึง ลุกดิกปวดท้องค่ะ ก็เดี๋ยวเรากลับมาดูตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่ง ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ชมคลิปนี้มีความสุขมากๆ โชคดี ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง มีสติก่อนเล่นก่อนเสี่ยงโชคนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นเพื่อความบันเทิง ตัวเลขออกมาแล้วค่ะ กลับมาตัวเลขหายค่ะ ก็จะเหลือ2ตัวแค่นี้ ก็ตัวเลข ก็เป็นที่คิดไว้ก็คือ 376 ตามนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ